8 สิ่งที่ทำให้คุณดูเฮลตี้ ใครๆก็ต้องการมีสุขภาพดีมีลุคที่ดูดีด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งถ้าคุณทำตามนี้ชีวิตคุณจะดีเฮลตี้ทุกวี่วัน 1. ความเครียดทำลายผิว ถ้าอยากผิวสวยดูอ่อนกว่าวัยสิ่งแรกที่ต้องปรับคือความคิดของตัวเราเองพยายามคิดในทางบวกมองโลกในแง่ดีหลีกเลี่ยงความเครียด เพื่อไม่ให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมานั่นเอง 2. อย่าปล่อยให้หิวจัด การปล่อยให้ตัวเองหิวจะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาหรือที่เรียกว่าโมโหหิว เราจึงไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างนานและควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลาและครบ3มื้อในปริมาณที่พอเหมาะ 3. ดื่มทันทีในตอนเช้า ถ้าอยากดูแลสุขภาพพร้อมกับการเริ่มต้นวันใหม่ ทันทีที่ตื่นนอนควรผสมน้ำส้มสายชูที่หมักจากผลแอปเปิลกับน้ำผึ้งเล็กน้อยผสมในน้ำอุ่นคนให้เข้ากันแล้วดื่ม จะช่วยให้การดูดซึมของระบบลำไส้และการเผาผลาญของร่างกายทำงานได้ดีตลอดวัน อีกทั้งยังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วย 4. ทานอาหารอย่างเหมาะสม ทานให้ตรงเวลาครบ3มื้อโดยเฉพาะในมื้อเช้าซึ่งเป็นมื้อสำคัญอย่าลืมเด็ดขาดแล้วไปลดมื้อเย็นให้ท้องเบาสบายไม่ทานอาหารเย็นในช่วงดึก ที่สำคัญในแต่ละมื้อควรทานอาหารให้ครบ5หมู่อย่างเหมาะสมอย่าลืมเสริมผักผลไม้ให้ได้เกลือแร่และวิตามินครบถ้วนและต้องทานอาหารให้ตรงเวลา 5. แดดตอนเช้า แสงแดดยามเช้าจัดว่าเป็นวิตามินตามธรรมชาติที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องเสียเงิน นอกจากทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วยังทำให้อารมณ์ดีเพราะแดดอ่อนๆมีวิตามินที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุข ออกมาต่อต้านอาการซึมเศร้าในตัวเราคนที่เดินเล่นรับแดดอ่อนจึงมีหน้าตาเบิกบานสร้างความสดชื่นในตอนเช้าได้เป็นอย่างดี 6. ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งครั้งละไม่ต่ำกว่า30นาที นอกจากผลที่ได้ทันทีคือความกระปรี้กระเปร่าสดใสแล้วการออกกำลังกายในระยะยาว ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปอดหัวใจแถมยังช่วยลดน้ำหนักอีกด้วย 7. นาฬิกาชีวภาพหลักการสุขภาพดีบอกไว้ว่าเราควรจะเข้านอนในเวลาเดียวกันทุกๆวัน แต่ส่วนใหญ่เรามักจะนอนไม่เป็นเวลาบางวันก็นอนเร็วบางวันก็นอนดึกส่วนวันหยุดก็นอนเรื่อยๆยาวๆไป การทำอย่างนี้จะทำให้ความเคยชินหรือที่เรียกว่าชีวภาพของร่างกายรวน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่วันจันทร์เราจะง่วงนอนกว่าปกติ 8. พักผ่อนให้เพียงพอควรหาเวลานอนหลับพักร่างกายอย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่อย่างแจ่มใสและช่วงวันที่ดีสุดควรเป็นช่วงเวลาก่อน 4 ทุ่มของทุกๆวัน เพื่อที่เช้าวันรุ่งขึ้นร่างกายจะได้พร้อมทำงานได้เต็มที่ ลองนำวิธีที่เราแนะนำไปใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ